สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้ค่ะพ่อใหญ่หลังจากอาบน้ำนะคะ
ครับล้างแผลเสร็จครับ
ล้างแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาดูว่าวันนี้พ่อใหญ่จะไปทำกิจกรรมอะไรกับครอบครัวของเรานะคะ
ครับไปดูด้วยกันเลยนะครับผมซีครับผม
ไปดูกันเลยค่ะ
โอ้ไปดูกันเลยนะคะ
ไปกันเลยครับ
วันนี้พ่อใหญ่จะไปทำอะไรกัน ไปแล้วนะคะตุตะของเรานะคะ
ไปที่สนามเลยนะครับสนาม ของเราครับผม วันนี้พ่อใหญ่จะมาเป็นนักกีฬานะครับผม นักกีฬาอะไร ต้องมาดูด้วยกันนะครับผมวันนี้ อ๋อ
นี่นะคะคู่แข่งของพ่อใหญ่นะคะ
สวัสดีครับ
คู่แข่งแล้วก็ต้องดูกองเชียร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่กองเชียร์นะคะ
โอ้ส่วนของเราดีดูครับอะไรครับดิโอ้
โอ้นักกีฬาของเรา
อาบน้ำมาใหม่คันครับโอ้อะไรเอ๋อ
โอ้ดูค่ะสวัสดีคู่ต่อสู้นะคะ
โอ้ ตัวเตะเลยครับผมพี่น้องโอ้เขาอ่ะ
คู่แข่งนะคะคู่แข่ง
เอาเริ่มเลยครับ
สวัสดีคู่แข่งนะคะ
โอ้ยโอ้ตก เราคิดว่าเก็บลูกเลยค่ะ เดี๋ยวก็เก็บลูกก่อน เอาเปลี่ยนข้างก่อนเปลี่ยนข้างก่อนดีกว่าน้องอุ้มว่าเปลี่ยนข้างก่อน
เปลี่ยนข้างนะคะนักกีฬาฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยถนัดนะคะแต่ว่าพ่อใหญ่ใจดีค่ะเปลี่ยนข้างได้นะคะ
สงสัยน้องอุ้มไม่ถนัดนะครับผม เปลี่ยนข้างได้ครับอ๋อ เอาตรงนี้เลยอ๋อ เอา อ๋อแต่กลางของเรานิ่งครับผมแต่กลางนิ่งดีมากเลย
นิ่งมากค่ะนิ่งมากนักกีฬา
โอ้
ฝั่งตรงข้ามนะคะ
ให้ความร่วมมือดีมากเลยครับผมโอ้ให้ความร่วมมือดี เอา โอ้ โอ้ยนักกีฬา
โอ้เก็บลูกแบตให้หน่อยค่ะ
ไปผู้ใหญ่นะเอาเพียงเก็บลูกไปได้หน่อยเก็บ
เก็บได้ไหมคะ โอ้ค่ะ
ตัวอะไรเนาะมองเห็น เก็บ อะไรมองเห็นโอ้ยเดี๋ยวลูกแตกเนาะเก็บ
<laughs> เอาไหนเก็บก่อนค่ะเก็บก่อนเก็บได้ไหม
มวย โอ้นักกีฬาของเรางงครับนี่
งงค่ะเก็บอะไรเนาะนั่นแหละพ่อใหญ่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เก็บอะไรมองเห็นนะครับ มองเห็น เก็บ
ถูกแล้วค่ะเอานี่ค่ะ
เก็บ
เก็บเองนะคะเก็บเองค่ะอันนี้ค่ะ
เก็บ ถุงโอ้นักกีฬาเก็บถุงแล้วครับผมผมจะไม่พอใจครับผม ถอย ถอย อ๋อนี่นักกีฬานี่ไง เอา โอ้ เอา
โอ้นิ่งมากค่ะฝั่งตรงข้ามนะคะ
นักกีฬาของเรานิ่งมากเลยครับ FC โอ้
วันนี้อะไรคะ
กองเชียร์ค่ะ
โอ้กองเชียร์
เอาหลายข้างหน่อยเพียงแล้วตรงหน่อย
โอ้หันข้างให้นะคะโอ้
โอ้ โอ้
เดี๋ยวตกช้า
โอ้ โอ้เก่งมากเลยค่ะ
โอ้
โอ้
โอ้นักกีฬาเราจริงๆครับเป็นดี
เก่งมากเลยพ่อใหญ่เก่งมากเลยดูค่ะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ ตัวนะครับ โอ้ลูก ครับพี่โอมคนเจ็บนะครับผม
โอ้แสงจะจ้านะพี่โอมฝั่งนี้เดี๋ยวเปลี่ยนข้างก่อนนะคะ เดี๋ยว เปลี่ยนกล้องก่อนนะคะรู้สึกว่าแสงฝั่งนี้จะจ้าค่ะ โอ้ฝั่งนี้ดีเลยค่ะคอนเลนชัดเลยค่ะ ไม่ค่อยจ้านะคะ
เอา เอา
โอ้
เอา เอา
ดูพ่อใหญ่ค่ะพ่อใหญ่มีการเดินไปนะคะ
เอา เอา
หรือว่าควานให้เดินคะ
เอา
หันข้างให้นะคะ
โอ้ตีครับเก็บลูกเลยเก็บลูก
เก็บลูกเลยค่ะเก็บลูกเลยค่ะนักกีฬาค่ะเก็บลูกเองนะคะ
เก็บลูก เก็บลูก เก็บ เก็บเก็บเก็บ อ๋อเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวหันเอาไว้ก่อนเอา
หันข้างไหนหันข้าง
หันใหม่หันหน้าก่อนตั้งลำใหม่ก่อน
หันไหม
นักกีฬาเราตัวใหญ่ต้องตำ ตีหลักยากนะครับผม ตั้งหลักยากหน่อยตัวใหญ่เอา เอา เอา เอา
<laughs> พี่โอม
เอาตีไปถึงครับเอาเก็บ
โอ้ โอ้
เก็บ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 อู้ อู้ เออ โอ้เก็บทุกครั้งล็อกทุกครั้งครับผม
พ่อใหญ่เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมครับ เอา เอา
โอ้พี่หนุ่มออมก็ ตีด้วยนะคะ <laughs>
เอา
โอ้โห
เอา
นิ่งมากเลยค่ะนักกีฬาของเรานะคะนิ่งมากเลยค่ะ
เอา
แต่ก่อนก็จะเป็นเน้นให้นะคะ แต่ตอนนี้วันนี้นะคะ
อันนี้
มาร่วมด้วยเลยค่ะ
ร่วมกิจกรรมด้วยนะครับผม โอ้ โอ้ เอาโอ้ติด เดี๋ยว
<laughs> เก็บอีกแล้วพ่อใหญ่เก็บอีกแล้ว
เก็บอีก เก็บ อู้ เก่งมากนักกีฬา ไม่ใช่นักกีฬาครับเป็นอะไรเนาะ
เขาเรียกอะไรนะคะที่เก็บบอลนะคะเก็บลูกเวลาหล่นนะคะ
เป็นสนามเคลื่อนที่ครับผม ย้ายไปไหนไปมาได้
อ้าวเป็นได้ทุกอย่างเลยพ่อใหญ่
ครับได้ทุกอย่างเลยใหญ่ เป็นรถเคลื่อนที่ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเดินไปได้ทุกที่ครับผม เอาเอา เอาเอา หมุนตามครับ บอกว่าหมุน ตามหมุนตามครับเอา
หมุนตามนะคะ <laughs> เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่สู้สู้พ่อใหญ่สู้สู้พี่โอมสู้สู้เชียร์ทั้งสองฝั่งนะคะ
เอา เอาเอา เอา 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 ลายข้าง
พ่อใหญ่ก็อยากเล่นด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เอาหันหน้าเนี่ยโอ้หันไปนี่เออ
เออ <laughs> มีหันข้างหันหน้าให้ด้วยนะคะ
โอ้ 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 โอ้โอ้ แบบสุดยอดเลยนะครับนี่ครับไม่มีใครทำได้ครับหนึ่งเดียวครับนี่ หนึ่งเดียวในโลกเลยครับผม
โอ้พ่อใหญ่เก่งมากเลยพ่อใหญ่
สุดยอดเลยครับผม
เดี๋ยว
เอา มาโอ้ช้างมาจากไหนนู่น เอา เอา โอ้ได้ครับโอ้ได้ลูกชายก็ได้ ลูกชายก็ได้โยกย้ายได้ครับผมเอาโอ้ตกเก็บพยายเก็บ เก็บ
<laughs> โอ้
เก็บ ลุง ลุงเก็บไหมเก็บแล้ว เก็บกีฬายังไงเก็บลุง อ่ะ
มุมสูงนะคะ
Yeah.
อันนี้จะอยู่มุมสูงบ้างนะคะ
No.
โอ้ย
ตากล้อง
ตั้งลำก่อนตั้งลำก่อน ตั้งลำก่อน เอา
พี่อ้อมต้อง
เอา โอ้ได้ไหมเนี่ยโอ้ได้ครับผม
โอ้ได้ค่ะได้
เอา เราได้เปรียบแล้วว่าเราอยู่สูงครับผม
<laughs> คุณพ่อจะได้เปรียบฝั่งพี่โอมนะคะ
ก็เป็นกิจกรรม
แต่พี่โอมก็ ไม่เป็นไรค่ะ
ฮะ
เพราะว่าพี่โอมสูง
ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวนะครับผมนี่
พาพ่อใหญ่มาร่วม
เอา
กิจกรรมนะคะ เล่นกีฬาค่ะ
เอา
พี่โอมอยากเล่นนะคะ
เอา เอา
พ่อใหญ่ก็เลยจัดให้เลยพ่อใหญ่
โอ้ยไปถึงครับไปถึง
เก็บ
โยมตีมาไม่ถึงนะครับผมเก็บไปเก็บลูกหน่อย
เก็บพ่อใหญ่เก็บ
เก็บ
เดี๋ยว
อ๋อ
ส่งให้ควานนะคะ
เก่งเก่งเก่งพี่ใหญ่เก่งมากเลยครับผมดู อ่ะ เอา เอา หมุนซ้ายหมุนขวาดิ โอ้ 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 โอ้
นิ่งมากเลยค่ะพ่อใหญ่ว่าไม่เดินไปด้วยนะคะ ถ้าลูกไม่ถึงนะคะ
โอ้ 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 โอ้
รู้สึกว่า ฝั่งคุณพ่อนี่จะตีแบบ ไม่เหนื่อยนะคะ ดูค่ะนั่งสบายเลย <laughs> พี่โอม
อ่า
<laughs> พี่โอมนึกวิ่งตลอดเลย
เอา ผมเรายกกันครับยกหัวหน้าถอยหลังกันครับผม โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ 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 โอ้ยไม่ได้ครับเราต้องบังคับนะครับเมื่อยกว่าน้องโอมอีกครับผม
พี่โอมไปเก็บลูกค่ะ
ครับ เมื่อยแล้วครับลืมเมื่อยแล้ว ใหญ่เมื่อยไหมพ่อใหญ่ ไม่พูดไม่จ้าบ
เหนื่อย เหนื่อยหรือยังคะนักกีฬาคนเก่งเหนื่อยหรือยังคะ โอ้ยังไม่เหนื่อยใช่ไหม
โอ้ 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 โอ้
อ้าว โอ้โฮสูสีค่ะสูสี
โอ้ โอ้ยไปไม่ได้ครับตอนนี้
<chuckles>
ต้องกีมาผมครับผม
อาเก็บหน่อยค่ะเก็บหน่อยพ่อใหญ่เก็บหน่อย
เพราะว่า เคลื่อนตัวลำบากนะครับผม
อ้าวอยู่ไหนเนาะลูกอยู่ไหนเห็นไหมเอ่ย
เจ็บ
เห็นไหมเห็นไหมสีขาวๆ
เจ็บไหมเจ็บเลยเจ็บไหม
เห็นไหมพ่อใหญ่อ้าว <laughs> เก็บดอกไม้คุณแม่แล้วนั่น
อะไรเนาะลูกเก็บดอกไม้โอ้เก็บดอกไม้เลย ไป เดี๋ยวกินดอกไม้คุณไม่โอมเดี๋ยวนะโอมแล้ว
โอ้เอาคิมออมมาให้คุณแม่หน่อยลูกเก็บออกหน่อย
โอ้ยอย่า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 
โอ้ โอ้
พ่อใหญ่นี่เป็นได้ทุกอย่างเลยนะพ่อใหญ่
โอ้ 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 โอ้โอ้
เอา
พอแล้วมั้ง
<laughs> ออกนอกสนามแล้วนั่น
ครับผมพอแล้วมั้ง ให้เพียได้พักผ่อน
อ้าว พอหรือยังครับนักกีฬาอ๋อจะ จบเวลานะคะจบเกมแล้วนะคะ
ครับผมเสมอกัน
เสมอกันนะคะ
ไม่มีใครชนะครับผม
<chuckles> โอ้นักกีฬาก็ทำความ
โอ้
เขาเรียกอะไรนะคะ
ฮะ ต้องครบกันแล้วกันเอา รู้ไหม จับมือจับมือจับมือใจให้กันหน่อย
เออ เอา shake hand กันหน่อยค่ะ shake hand กันหน่อยเออจับมือจับมือค่ะ
เราจับมือกัน
อ้าวขอบคุณพ่อใหญ่ด้วยพี่โอม
นักกีฬาจับมือกันครับผม
เออขอบคุณพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาเล่นกีฬาด้วย ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ อ๋อ
น้องอะไรครับ กินเป็นไหมพ่อใหญ่เอา
อา
ชิมบอม เอาชิมสิ
ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งทักเจต่างๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องพ่อใหญ่สวัสดีครับก่อนถู
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงด้วยเสียงใส่เสียง ถูก่อน